สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับผม ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวฟังวิเคราะห์คร่าวๆนะครับ นิเคอิเมื่อวานเลขเหลือ ห้าหกหกห้า ห้า มานะครับ ขาด หก ครับ เช้านี้ หก อาจจะมาก็ได้นะครับ ดูตัวเปิดก่อนครับ เปิดเช้าเปิดที่บวกครับ ห้าสี่สาม เก้าหนึ่ง ครับ พี่น้อง สิบแต้มเรียง เบิ้ลไหม <laughs> ระวังให้ดี และตอนนี้คือเขาลงลบไปแล้วครับ <laughs> ลงลบไปเรียบร้อย ลงลบไปประมาณ ตอนนี้ผมคิดอยู่ลบประมาณร้อยกว่าจุดแล้ว ไม่รู้ขึ้นบวกหรือเปล่านะ ตอนนี้ผมมองเบื้องต้น ผมมองจากกลุ่มตัวเปิดก่อนครับ กลุ่มตัวเปิดนี่เป็นกลุ่มเลขคี่ครับ ขาด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ครับ ขาด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นี่อีกเช้าหายเจ็ด หายเจ็ดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แล้วก็เลขเหลือเมื่อวาน ห้าหกหก ห้าหกหกห้า มาห้าขาดหกตัวเดียว อ่า เลขเหลือจากเมื่อวานหกตัวเดียว ที่เดินอยู่สองรอบคือ สอง หนึ่ง เดินบนครับ สอง หนึ่ง เดินบน รอบที่สามเราจะรู้เลยว่า หนึ่ง สอง ยังยังจะอยู่หรือเปล่า ส่วนตัวผมถ้าเปิดลักษณะนี้ผมมีเลขในใจอยู่แล้วครับ ผมชอบเจ็ด ผมชอบเจ็ดกับห้า ห้ากับเจ็ดนะครับ เจ็ดกับห้า ห้ากับเจ็ด น่าจะท้ายเจ็ดท้ายห้า ท้ายห้าท้ายเจ็ด โดยประมาณครับ ขารูดขาวิ่งจะเจ็ดแล้วกันเนาะ ขารูดขาวิ่งจะเจ็ด ชอบห้าเล่นห้า ชอบเจ็ดเล่นเจ็ดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเผื่อจะเลือกผิด แต่ผม ผมชอบเน้นไปที่เจาะแล้วกันนะครับ และอย่างเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ผมต้องพูด ดาวโจนส์ผมวาง วางเก้าใช่ไหม ถูกไหมครับ และเอาเรื่องเรื่องเอาง่ายคือผมวางเป็นแนวทางนะครับ สุดท้ายขึ้นอยู่ว่าท่านจะตามหรือไม่ตามเนาะ ถ้าใครตามเจาะก็ได้ไปครับ สามสี่ สามสี่ สี่สี่ นะครับ สามสี่ แล้วมีคอมเมนต์นึงมาเลย ไหนละเก้าไม่เห็นมีเก้าเลย เก้าไปสวนทุลงทุเรียน เก้าไปไหนก็ไม่รู้ จริงๆผมก็อยากจะบอก ผมไม่อยากจะสวนจริงๆครับ ผมก็บอก อ่า เนาะ ก็สุดท้ายมันขึ้นอยู่กับท่านจะตามหรือไม่ตามนะ อย่างถ้าอย่าทำนิสัยเลยคือว่าไหนแล้วไม่เห็นมีไม่เห็นมาไม่เห็นมีไม่เห็นมาเลขหายไปไหนไม่เห็นมีเลยอะไรเงี้ย อย่าทำเลยครับ อย่าไปทำ ถ้าจะไปโกนไปโกนที่อื่นนะ อย่ามาโกนที่นี่ครับ ผมไม่ได้ใจดีเหมือนหน้าตานะครับ <laughs> โอเค เดินสุด ขาลูกเขาวิ่งจากเจ็ดแล้วกัน ห้าเจ็ดเจ็ดห้า น่าจะมีน่าจะมาครับ สามเจ็ด เปิดสิบแต้ม โอกาสปิดสิบแต้มเป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ครับ สามเจ็ด ลบนะครับ จับที่ลบหนึ่งห้า สามเจ็ด หนึ่งห้า เจ็ด หนึ่งห้า สามเจ็ด ลบอาจจะอาจจะสลับบนล่างได้ หกเจ็ด แปดห้า แล้วก็ แปดเจ็ด หกห้า แปดเจ็ด หกห้า ชอบคู่นี้ครับ ชอบคู่นี้ ร้อยมาศูนย์ครับ ร้อยมาศูนย์ ก็จะเป็น ศูนย์ สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ หก ห้า ถ้าถามว่าผมชอบอะไรเลือกอะไรรู้ถ้าผมรู้ว่าเลขอะไรผมเล่นเองไปแล้วครับเปิดผมเป็นคนชอบคิดชอบคำนวณเฉยๆเนาะ ก็เลยเอามาลองลงเป็นแนวทางนะครับผมไม่ได้เปิดรับสมาชิกไม่ได้อะไรทั้งนั้นไม่เคยไปเรียกร้องน้ำใจเลยนะเพราะสุดท้าย มันไม่มีความหมายครับถ้าจะให้ก็ให้เองไม่ได้ว่านะพูดถึงแต่ผมไม่ไปเรียกร้องจะเข้าหรือไม่เข้าเพราะผมคิดว่าตอนเข้าก็ดีถ้าตอนไม่เข้าล่ะก็เหมือนว่าผมทำพาให้เสียใช่ไหมครับก็ต้องคิดในมุมกลับกันโดยว่าเออไม่ใช่ว่าจะจะขออย่างเดียวจะได้อย่างเดียว อะไรไอ้อะก็จะเอาจะเอาไม่ใช่ครับก็คือมาแบ่งปันกันเลย มาแบ่งปันกันแล้วไงวิธีการคิดวิธีการอะไรของผมผมบอกแทบจะหมดนะ นะครับยังไงก็ลองรับชมรับฟังแล้วกันครับเฮงๆรวยๆครับสวัสดีสวีดัสครับ ถ้าขึ้นลบเบาๆเอ้ยถ้าขึ้นลบเอ้ยถ้าขึ้นบวกเบาๆแล้วกันนะครับ